ไอเนี้ยวัดไหวพริบกึ่นเหมือนกัน แล้วก็ยกตัวอย่างนะ สมมติถ้าเวลาเขามาถามเราอะแล้วเราตอบตามความรู้สึกจริงๆ สมมติถ้าเราเป็นคนขี้เกียจพี่อะจะบอกทุกคนเสมอเลยว่าพี่เป็นคนขี้เกียจแต่ถ้าเราบอกแค่ว่าเออผมเป็นคนขี้เกียจ กับคนสัมภาษณ์เราก็อึ้งถูกป่ะพี่ก็จะบอกว่าจริงๆแล้วพี่เป็นคนขี้เกียจมาก ดังนั้น
เตรียมตัวสัมภาษณ์งานนะครับ อยากรู้ว่าถ้าเขาถามแบบเนี้ยเราควรตอบยังไง จุดอ่อนที่ใหญ่ที่สุดของคุณคืออะไร เราควรตอบว่ายังไงครับพี่ต้อม
จริงๆ ถ้าคนส่วนใหญ่ตอบตามความรู้สึกจริงๆอะพี่ว่ามันจะผ่าน แต่คือมันจะมีความรู้สึกจริงๆ
อืม
ผสมกับ กึ๋นและไหวพริบอะ
อ่า
แต่ถ้ามัน ความรู้สึกที่มันแต่งแต้มอะ ไปผสมกับแบบไหวพริบอะมันบางทีมันดูออกว่ามันดูแบบปลอม
อืม
สมมติถ้าถามอย่างเงี้ย พี่ว่าไอเนี้ยมันแอบวัด ไหวพริบกึ่นเหมือนกัน แล้วก็และมันดูได้ด้วยว่าแบบมันปลอมไหมอะไรเงี้ยเหมือนยกตัวอย่างนะ สมมติถ้าเวลาเขามาถามเราอะแล้วเราตอบตามความรู้สึกจริงๆ สมมติถ้าเราเป็นคนขี้เกียจพี่อะจะบอกทุกคนเสมอเลยว่าพี่เป็นคนขี้เกียจแต่ถ้าเราบอกแค่ว่าเออผมเป็นคนขี้เกียจ กับคนสัมภาษณ์เราก็อึ้งถูกป่ะ
งง งง งงเป็นไก่ตาแตกเลย
พี่ก็จะบอกว่าจริงๆแล้วพี่เป็นคนขี้เกียจมาก ดังนั้นเวลาพี่ได้งานมา พี่จะรีบทำให้เสร็จ เพราะพี่อยากนอน
อืม
เพราะพี่อยากพักผ่อนพี่อยากไปเที่ยวกับเพื่อน ใครให้งานพี่มา พี่จะแบบ ทำงานแบบให้เสร็จให้เร็วที่สุดอะแล้วให้วันที่เหลือว่าง
อืม
ถ้าฟังอย่างเงี้ย มันก็จะเหมือนกับว่าข้อเสียกลายเป็นข้อดีไปเลย
ข้อดี
เพราะว่า เราอะทำงานเร็วแล้วเราอยากเอาเวลาไปพักผ่อน ซึ่งจริงๆเขาก็ถ้าคนที่แบบเป็นเจ้านายสมัยใหม่หน่อยเขาก็จะอาจจะแบบเออก็ทำงานเสร็จก็โอเค แต่ คนที่ฟัง เหมือนซันฟังเฟิร์นฟังอาจจะแบบดูตอแหลดูปลอม หรือคนอื่นฟังอาจจะปลอม แต่พี่จะบอกว่าถ้าเมื่อไหร่ คนที่สัมภาษณ์อะ พูดจากความรู้สึกจริงๆอะมันจะไม่ดูปลอม
อืม
เออพี่ไม่รู้ว่าซันกับเฟิร์นฟังแล้วรู้สึกยังไงนะอาจจะรู้สึกจริงก็ได้เพราะว่าไอเนี้ยคือพี่เป็นอย่างนั้นจริง
สั้นปกติครับสั้นฟังแล้วสั้นปกติ
ๆ แต่ถ้าอย่างที่พี่บอกว่าถ้าเอาความรู้สึกตัวเองมาตอบพร้อมกับไหวพริบมันจะโอเคถ้าเราพยายามตอบแบบปลอมๆอ่ะไม่ใช่จริงอ่ะเหมือนอารมณ์แบบเหมือนมีคนมาฟังคลิปพี่อ่ะแล้วเอาเรื่องนี้ไปตอบอ่ะ
อืม
บางทีมันจะดูออก
อืม
เออเพราะพี่ตอบแบบ สดๆว่าแบบเอ้ย ก็ขี้เกียจ เราก็เลยรีบทำเราก็เลยรีบเคลียร์เราอยากไปเที่ยวกับเพื่อนเราอยากไปทำนู่นทำนี่เพราะเรารู้สึกว่าเฮ้ย
อืม
เจ้านายให้งานมา เราทำในที่ทำงานอ่ะอาจจะเสร็จไป3ชิ้นเหลืออีก2ชิ้น เราทำที่บ้านก็ได้ เราไม่จำเป็นต้องคุยกับใคร เสร็จปุ๊บมาอีกวันหนึ่ง เราก็ไปนอนที่บริษัท ไม่สนใจใคร หรือ เราอาจจะแบบมีเวลาแบบไปทำอะไรของเราส่วนตัวลานู่นลานี่อะไรก็ว่ากันไป โอเคครับ ก็ นำข้อมูลมาแชร์กันนะครับ แน่นอนครับ แต่ละคนมันอาจจะมีความคิดไม่เหมือนกันเนาะไอเนี้ยมันค่อนข้างมีหลายปัจจัยด้วยกันนะครับ แต่ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์เนาะหรือว่าถ้าใครมีแบบคำถามอะไร สามารถเอามาแลกเปลี่ยนแชร์กันได้ก็ลองคอมเมนต์เข้ามาแลกเปลี่ยนพูดคุยกันได้นะครับ ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับผมครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ